สองคน
ปืนไม่มีเลยเวน
เมื่อกี้ใครอยู่กับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ในเกม พับจี
ไอ้ลั่นปืนข้างล่างบ้างหรือว่าไอ้เหี้ยกูยังยังไม่ถึงพื้นเลย
มีปืนไอ้ที่
ได้ธนูอะ
จริงจริง เรื่องที่แล้วกูย่อตัวไม่ได้
เมื่อกี้มีคนย่อเอ้ยมีคนนั่นอยู่
แล้วมึงก็ไม่ลงมาหาปงหาปืนได้มอส
เนี่ยเสียงอยู่ center เลยเนี่ย ใครอยู่ center อะ
ไอ้มอสอะดิ
สองตัวเรื่องนู้นน่ะ
ธนูไม่ดีเอาออกดีกว่าครับ
นะครับผมรีเกมแป๊บนึง
ลูกซองเราจะไม่ใช้นะครับ ปืนนี้มันจะไม่ค่อยโกงเท่าไหร่
ไปโกงมา
ไปครับ เอาปืนนี้แล้วกัน
นะตอนนี้ผมตัดตัวเต็งไปแล้วหนึ่งคน
ใครวะ ใครวะ
ตัดเฮียมอสไปแล้วหนึ่งคน
ดูจำนวนคนก่อน ดูจำนวนคนก่อน
ไอ้เหี้ยลืมไป
เกิดใหม่ใช่ไหม
ลืมไปลืมไปมีคืนชีพไอ้สัตว์
เมื่อกี้มีโชคร้ายอะเลยมีคืนชีพ
มึงเกิดไปมึงออกก่อเกิดอะเพื่อน
โอ้แต่จะตัดเฮียมอสไปสักหน่อยเหรอเหี้ยเฮียมอสไม่คืนชีพ
เออ
ไอ้สัตว์
โอเคมาแล้ว
แม่งกูไม่มีปืน
ไม่มีปืน
แม่งอ๋ออย่าบอกนะเมื่อกี้อย่าบอกนะเมื่อกี้บนลำคนสุดท้ายเลยพี่พี่มอสอะ
ไม่รออะไร
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ใครอยู่กับกูว่าอะไรกี้นี่
ไปครับตลอดไปข้างหน้า
เอาเพชรดาอยู่นี่แหละ
ไม่ใช่หมายถึงบนเครื่องบินอะ
อ๋อ
กูก็ว่ามันไม่โดดสักที
มีใครอยู่หลังนี้เปล่า
ก็ลองหาที่
หลังไหน หลังไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่บอกครับ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
สไนครับ
ไอ้เบิร์ดอยากเล่นแบบไอ้ไอ้หน้า
เล่นเนี้ยก็ตอนนั้นกูจะเล่นอารีนาไม่คนท้านะ
หรือว่า ไข่ค้าน ไอ้หน้าตาหน้าไอ้หน้าครับ เนี่ยผม
เออ อารีนาเนาะ แต่มันเล่นเดี่ยวไม่ได้นะเว้ย
ตั้งทีมไง ตั้งทีมไง
ไอ้ก็แบ่งทีม แบ่งทีมสองคนอีกทีมอีกทีมสามคน
โอเค ไม่มี มีใครอยู่แถวนี้ป่ะ
จี พี เอส
โอเคครับของแม่งไม่ค่อยมีเลยทุกคน
กูอัดคลิปไปได้จุด
อัดครับอัดอัด
โอ้โหกูกลัวอะไร
ใช่ รอดูคลิปเลยนะครับว่าผมจะจัดการกับพวกคุณยังไง แต่ละคน
เดี๋ยวนะกูจะดูคลิปไงวะไอ้เหี้ยกูก็ไปโรงเรียน
นี่ ก็ตอนขึ้นรถก็ดูได้ครับ คืนนี้คุณก็ดูได้ผมลงคืนนี้นะผมไม่ตัดอะไรเยอะ เนี่ยผมเดินล่าพวกคุณอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
แล้วเมื่อไหร่คุณจะมาเสียคุณจน
เนี่ยผมหาพวกคุณอยู่พวกคุณอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงกลางเนี่ย
นะครับอยู่
ใช่หรือ ผมก็อยู่กลางไม่เห็นเห็นเลยอะ
เออผมอยู่ตรงกลาง
เราเป้า เราเป้าจัด
ผมมาอยู่กลางไม่เห็นเห็นเลย
เนี่ยผม หาคูณสี่อยู่นะ
ผมอยู่ตรง airdrop เนี่ย
ใช่หรือวะ
ที่
เราเปลี่ยนเป็นปืนนี้แล้วกันนะครับ ปืนที่ใครๆก็รู้ว่า
เนี่ยกูอยู่ไอ้กูอยู่โพชินกเนี่ย
<laughs> คุณจิโน่เอะ
คนละแบบเลยเหี้ย
กูกูรู้ไหมไอ้มอสกูแล้วแหละตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยใครอะ
เออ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 ไอ้มอสเอาไอ้แค่ไอ้มอส
อันนี้ไม่ใช่กูเพื่อนอันเนี้ย
อ๋อกูเห็นแล้ว
โอ้ยชิบหายแล้วทีนี้กูจะโดนหน้าหลังเอาเด้อ
ไม่ใช่กูอ่ะงั้น เห็นอยู่
ไอ้เหี้ย
มีใครวิ่งขึ้นเขาอยู่
เฮ้ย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 เฮียเห็นได้ไง
ไหนวะตรงไหนวะไอ้มอสชี้เป้าเลยดิ
เออสัก ทางกังหันลมของบ้านกลางนะเพื่อน
เฮียดีนะทักไอ้กูแตกแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
บอกอย่าบอกนะเมื่อกี้กูยิงกูจุนได้เนี่ย
ยังยังยังเอ้าเมื่อกี้ใครตายไปแล้วตัวไง
มอสเอาไอ้แกไอ้มอสเอาไอ้แก้ว
ไอ้เชี่ยแม่งสักสี่ไม่เข้ามือว่ะ
มันแล้ว
เรื่องเลย
ครับ
ไปแล้วครับ
ไอ้มอสไปแล้วหนึ่ง อย่ามาทูดกู
ก็โคสี่แม่งไม่เข้ามือใช่ไหม
ไม่ยากครบดีอ่ะ มันดูยากนะไหม
เออ แม่งปกติชินละสามเนี่ย
เนี่ยดีนะมึงกูเปิดก่อนนี่ถ้ากูเปิดทีหลังนะกูบอกให้คุณน่าจะหงายวะ
ฮัลโหลอยู่ไหนกันนะลูกพี่เฮ้ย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 
อุ้ยเหี้ย เหี้ยเพื่อนมึงเอ็มสองสี่เก้าครับมึงหงายเลยเหี้ย
เออไปไปยิงแน่นอน
เรียบร้อยเลย
เฮ้ยอย่างน้อยกูก็เก็บสองคนแล้วเว้ยพอใจละ
เก็บสองคนแล้ว
เอาเอาพี่พี่พี่ดายพี่ดายมายิงผม
แต่ครับ
เหลือใครอะเหลือใครอะใครเนี่ย
แต่ใครอะผมตายแล้วอะ
ผมก็ตายแล้วอะ
โมชิบหาย
<laughs> เห็นไม่อยู่ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน อยู่ไหนวะเอาไว้ละ แอบอยู่ในบ้านเนี่ย ใครเอาเหลือใครอะใครอะ
เหมือนคุณจุนก้อยเพื่อนนะครับจบจบง่าย
อ๋อ
ๆเออครับนี่ก็กูหงายท้องเลยยี่กูได้สองสี่เก้าหงาย
อยู่ไหนหนอคุณเพิร์ด
คุณน่ะอยู่ไหน
อยู่ในบ้าน
บ้านหรือเปล่าวะ
อยู่ในบ้าน
เป็นสูงมาก
อยู่วงนี้ไปทางไหนวะ วง คุณไม่เจอผมหรอก แล้วคุณตาไม่ดีพอ
โอ้ยต่อ
อยากได้ชุดอีกาวเลย
<laughs> ทำไมวะ
ไม่งไม่ใช่อย่างที่เลยแบบขนอีกาทั้งตัว
ใช่เหรอ แพ้คุณผมไม่เสียใจแล้วหรอกเพราะว่าในแมปนี้คุณเจ้าถิ่นไม่ใช่หรือ
มันก็ใช่อย่างที่คุณพูดนะ
เออ
แต่เจ้าถิ่นแม่งมองไม่เห็นลูกถิ่นเลยว่าอยู่แถวไหนวะ ตะกี้แม่งเห็นนะเว้ยอันนี้ไม่เห็นเลยไอ้เหี้ย
ผมเห็นคุณจุนแล้ว
ใช่หรอคุณอยู่ไหนอะผมยังไม่เห็นคุณเลยเนี่ย
เห็นคุณจุนแล้ว
คุณอยู่ไหนครับ
ลองเดาดู ขีดขีดดำๆเยอะกว่าคนอื่นเขา
เหมือนจะมีตัวเบิร์ดเหมือนจะมีตัว
เหมือนจะมีตัวดิ
เหมือนจะมีตัวแก <laughs> อยู่ไหนอะครับคุณเพิร์ส
คุณน่ะอยู่ไหน
ผมอยู่ในบ้านเนี่ย บอกเลย
บ้านไหนอะ
บ้านที่มีเยอะๆเนี่ย
ฮะ
บ้านที่มีที่เยอะๆครับ
ที่เยอะ บ้านไหนล่ะครับ
แถวนี้แหละ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแม่งตะกี้แม่งกูยังเห็นอยู่เลย แม่งหายไปละเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วางระเบิดอะไรครับเนี่ย
เอ้ยผมเห็นแล้ว อุ้ยพี่จูนดีหรือ
ดีครับใจเย็นนะครับจิบหายแล้วกู
โอ้ยเอ้ยแม่งไม่ได้เลย
เรียบร้อย
นี่แหละ
เรียบร้อยครับผม <laughs> ชนะครับทุกคนที่หนึ่งโอเคครับไปลง YouTube ได้
โอ้โหนี่กดกี่นาทีไปลงยูทูบ